เอาละมาถึงคำถามที่ 2 ตรงนี้นะฮะนี่เขาถามมายาวนะ คำถามที่ 1 ผมตอบไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับคำถามที่ 2เขาถามว่าตั้งค่า Retarget อย่างไรให้ได้ลูกค้าเก่ามากที่สุดนะครับคืออย่างนี้ฮะมันไม่ใช่เทคนิคนะครับแต่ว่ามันเป็นความเป็นจริงเราต้องลองนึกถึงความเป็นจริงดูนะครับว่าในการที่จะทำโฆษณาแบบ Retarget หมายความว่าเรากำลังพยายามเข้าถึงคนที่แสดงออกถึงความสนใจในสินค้าเราใช่ไหมเช่นว่าเรามีเพจนะครับหรือว่าเรามีไม่ว่าจะเป็น TikTok IG นะไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะครับเป็นเว็บไซต์เป็นอะไรได้หมดเลยสมมุติว่าเขาเข้ามาดูรูปนะเข้ามาดูเพจหรือเดินเข้าร้านเรามาแสดงว่าเขาต้องสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะบางทีเข้าใจผิดเป็นไปได้ไหมเคยเจอลูกค้าเดินเข้าร้านมาอุ้ยเชี่ยเข้าร้านผิดแล้วเดินออกนะเคยเจอแบบนี้ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยเราเองก็ไม่ชัวร์ว่าลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาดูโพสต์เราเดินเข้าร้านเรามาเข้ามาดูโปรไฟล์เราเขาจะสนใจสินค้าเราจริงไหมเราจึงต้องทำโฆษณาตัวที่2เพื่อยิงกลับไปหาคนกลุ่มที่เข้ามาเนี่ยว่าเฮ้ยเขาสนใจเราเข้าจริงๆไหมนะถ้าเป็นร้านที่มีหน้าร้านจริงๆเมื่อลูกค้าเดินเข้าร้านมานะครับทันทีที่พนักงานเดินเข้าไปประกบ มันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าลูกค้าเนี่ยนะครับสนใจเราจริงไหม ถ้าลูกค้าประเภทที่ไม่สนใจก็จะปล่อยเซอร์ครับก็จะแบบบอกโบกมือใส่พนักงานว่าไม่ต้องยุ่งกับกูเดี๋ยวกูเดินดูเองเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ต้องการอะไรนึกไหมคือเรายังไม่ได้ต้องการอะไรเราก็เดินดูของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนึกภาพออกไหมฮะแต่นั้นเนี่ยลูกค้าบางคนเนี่ยยกนิ้วโป้งไม่ได้แปลว่าเขาสนใจกดไลค์ก็ไม่ได้แปลว่าเขาสนใจหรือทักเข้ามาพิมพ์คำว่าสนใจก็ไม่ได้แปลว่าสนใจบางทีเขาอาจจะอยากอ่านข้อมูลก่อนเก็บไว้ไงคือสะสมข้อมูลนึกภาพออกไหมสะสมข้อมูลเผื่อว่าวันหนึ่งเขาต้องการขึ้นมาจริงๆนะเขาจะได้เปิดกลับมาดูนะครับดังนั้นการ retarget เนี่ยเราต้องทำให้เราตัวเองเนี่ยแน่ใจว่าลูกค้าที่เดินเข้ามานะครับเป็นลูกค้าจริงๆและเขาก็ต้องมีความต้องการอยู่จริงๆนะครับผมจึงมีวิธีการตั้งค่าโฆษณา retarget แบบนี้นะฮะ เวลาลูกค้าเขากดไลค์หรือไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่ากลุ่มคนที่มีส่วนร่วมนะครับกลุ่มคนที่มีส่วนร่วมนะถ้าเกิดว่าใครเล่นอยู่ในฝั่ง Facebook เนี่ยเราก็เอาคนที่กดไลค์คอมเมนต์แชร์พฤติกรรม3ตัวนี้เนี่ยนะอาจจะรวมถึงคนดูวิดีโอด้วยนะครับพฤติกรรม 3-4 อย่างนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรฮะมันหมายถึงว่าเขามาสนใจอ่ะแต่ยังไม่มากพอนะดังนั้นเราจึงจะต้องทำโพสต์ที่2นะครับโพสต์ที่2ซึ่งมีเนื้อหาที่ลึกกว่าอันแรกอาจจะบอกราคาอาจจะบอกโปรโมชั่นหรืออาจจะบอกวิธีการใช้แล้วยิงกลับไปยังคนกลุ่มแรกนี่เขาเรียกว่าการ retarget ในจินตนาการนะครับ ลูกค้าเดินเข้าร้านมานะครับ ยืนงงอยู่หน้าร้าน เราก็ต้องเอาพนักงานนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆเนี่ยวิ่งเข้าชาร์จเขาว่าลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าต้องการอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ดังนั้นการทำ retarget มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่มันเป็นเรื่องของกลยุทธ์คำถามก็คือ คุณจะเอาอะไรไป offer ลูกค้าล่ะ ถ้าเกิดคุณเขาเรียกว่าเข้าพรวดอะนะลูกค้าเนี่ยแสดงความสนใจแบบอ่อนๆ อาจจะสมมติสกอร์2เต็ม100เขาเดินเข้าร้านมาแบบงงๆ ปรากฏว่าพนักงานหรือว่าโพสของเราเนี่ยวิ่งเข้าชาร์จเขาแบบ hard sell เขาอาจจะเตลิดเปิดเปิงอุ๊ยกูกลัวกูไม่เอาแล้วก็ได้ เป็นไปได้ถูกไหมแต่นั้นเนี่ยโพสที่2เนี่ยเราต้องเช็คก่อนว่าเขาสนใจจริงไหม โดยการบอก detail ข้อมูล หรืออาจจะสาธิตวิธีการ หรืออาจจะบอกส่วนลดนะครับ หรืออาจจะให้โปรโมชั่นเป็นตัวเลือกให้เขาว่าเนี่ยตอนนี้เรามีโปรเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าสนใจตัวไหนเนี่ยลองสอบถามเราได้ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถบอกเราได้ แปลว่าเขาสนใจนะครับ ดังนั้นวิธีการทำแบบนี้คือกลยุทธ์การ retarget ในชีวิตจริงนะ เอาคอนเซ็ปต์แบบรวมๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจึงค่อยเข้าไปตั้งค่า ผมบอกได้เลยนะ mindset แบบเนี้ยสำคัญกว่าเทคนิคในการตั้งค่า เดี๋ยวผมจะมากดให้ดูว่าการตั้งค่า retarget แบบที่ผมพูดเนี่ยทำยังไง ติดตามดูคลิปหน้าครับผม